สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Backpacktime อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ
That's wanna go.
ขอท่าด้วยค่ะ
<laughs>
ลองสมาย
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนเส้นทางของ
เอ่อตอนนี้เรากำลังออกจากอ่าสถานีปักกิ่งนะคะ ไป Ulanbator ตอนนี้เป็นเวลารถไฟเพิ่งออกมาเจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดนาที อยู่บนรถขบวนที่ เค ยี่สิบสาม เป็นปักกิ่ง Ulanbator เนี่ยค่ะ นี่คือเป็นหน้าตาของใบอ่าเขาเรียกว่า Custom Declare ค่ะ มันมีทั้งของอันนี้เป็นของมองโกเลีย อันนี้เป็นของ China เขาจะให้เรากรอกอะค่ะ จะมีพวกชื่อนามสกุลเรา แล้วก็detail ส่วนตัว เขาก็จะถามมาว่าเราพกสิ่งของอะไรต่างๆ ตามที่เขากำหนดมาเนี่ยหรือเปล่า ถ้าเราติ๊กถูกก็แสดงว่าเราต้องลงไป custom เพื่อจะ declare เขา ไปให้เขาตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเราไม่ได้มีอะไรมาแล้วก็ไม่ต้องเขียนอะไร อันนี้ อันนี้ก็จะบอกตอบ no ทั้งหมดเลย ก็แล้วก็เซ็นลงชื่อของ traveler passenger ลงไปนะคะ อ่าตอนนี้นะคะรถกำลังชะลออยู่ค่ะ ชะลอลงให้ช้าลงเรื่อยๆ เรากำลังจะหยุดที่สถานีเออเหลียน นี่ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มสิบห้านาที ก็เป็นเมืองชายแดนที่เราบอกไปก่อนหน้านี้คือ เราจะต้องหยุดเปลี่ยนล้อที่นี่ เป็นเวลาเกือบเกือบสี่ชั่วโมง เพราะว่ารางจากจีนกับมองโกเลียเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เลยต้องเปลี่ยนล้อเพื่อไปวิ่งทางของมองโกเลียนี่เป็นเออเหลียน
เนี่ยป้าเปลี่ยนชุดอ่ะ
นี่ไงมันต้องลงแล้วล่ะว่าสถานีเนี่ย มันเป็นเหมือนสถานีเปลี่ยนล้อแน่เลย
We cannot go down. อ๋อ นี่นะครับ อ้าว ดับไฟซะอย่างนั้น
อ้าวป้าหนูอยู่
อืม นี่ครับ นี่น่าจะเป็นสถานีเปลี่ยนล้อ นี่น่าจะเป็นพวกไฮดรอลิกสำหรับยกล้อ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาดูทักษะการเปลี่ยนล้อของเขากันนะครับ ตอนนี้เขากำลังใช้ไฮดรอลิกยกตู้รถไฟขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีล้อใหม่เข้ามาแทน
มานี่เหรอล้อใหม่แล้วเนี่ย
นี่ล้อใหม่เลยอ่ะ
ใช่ เพราะมันอันใหญ่ไง
เนี่ยขวาจะมีเพลท เพลทเป็นสี่เหลี่ยมเจาะรูสองอัน
ให้มันไปด้วยกัน เป็นจิก
อืม
อืม เป็นจิ๊ก ใช่ คล้องไว้เฉย
เพราะว่าถ้าใส่สองอันเขาขี้เกียจเอาออก
ๆ อืม ถูก
เนี่ยเอาออกแล้วก็แสดงว่า
นี่ไงเอาออกแล้วแสดงแต่ว่าจะแยกเพื่อให้อยู่แต่ละขบวน
นี่ไง
อันนี้น่าจะเป็น
เออ
อ่านี่คันเรา
คันที่เราอยู่
เนี่ยล้อใหม่
โอเค
นี่คือประสบการณ์ในการเปลี่ยน
เป็นล้อ
ล้อ
อยู่บนรถ
ของ
เป็นล้อโอโอ
รถไฟนะครับ ก็คือการที่เราจะเปลี่ยนล้อเนื่องจากว่า ขนาดของรางของที่
มองโกเลีย
จีนกับของมองโกเลียจะต่างกัน เราจำเป็นต้องมาเปลี่ยนล้อที่นี่ก่อนเดินทาง ทุกครั้ง ครับ
แต่ว่า ตั้งแต่อ่านรีวิวมาไม่มีใครเคยเล่าประสบการณ์นี้ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นโดนเรียกลงไป
เราคือผู้โชคดีนะครับ ที่ยังได้อยู่ตรงนี้ต่อ
แล้วเดี๋ยว จะมาดูกันว่า คนที่ลงไปเขาไปเจออะไรกันมาบ้าง
ชีวิตเขาน่าจะดีกว่าเรา
ก็เมื่อสักครู่ครับ ก็คือคุณป้าตรงเนี้ยครับ เขาก็เอาตั๋วมาคืนแล้วแหละ ก็คือน่าจะได้ตาปั๊มตาอะไรมาเรียบร้อย เราก็จะต้องเก็บไว้เป็นหลักฐาน เผื่อไว้ เวลาเราลงจากรถไฟเขาอาจจะขอเรียกดูตอนเรา เข้าไปที่ เมืองครับ เมื่อกี้ป้าเขินกล้องป้าก็เลยหลบไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราใกล้จะถึง Ulanbator แล้วนะครับก็คือ
อีกประมาณสัก ยี่สิบนาที
ใช่ ก็คือวิวข้างทางตอนนี้ที่เราเจอก็จะเป็นหิมะโพลนๆเลย
ประมาณนี้
สวยมาก เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้หิมะตก ก็ทำให้เรามีโอกาสได้เห็นวิวแบบนี้
นะ
ก็สำหรับตอนนี้เรามาถึงสถานีรถไฟ Ulanbator แล้วนะครับ ก็คือป้ายสถานีก็จะประมาณแบบนี้ ก็ ตอนนี้คนมารับเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะเดินตามเข้าไป
Actually, it was really hot here, but yesterday it just snowed.
อ๋อ
Yeah, but the weather said it will be raining,
อืม
but it's not.
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะ
เกือบเกือบจะทุ่มแล้วครับ
หนึ่งทุ่มแล้วค่ะหนึ่งทุ่มสิบสองนาที แต่ฟ้ายังสว่างอยู่เลย
ใช่ครับ
แล้วก็อากาศตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งองศา
หนาวมากครับ
ดูดูเหมือนไม่หนาวนะ
อันนี้คือผู้แข็งแกร่งของเราครับ
แต่หนาวมาก
<laughs> โอ้ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาข้าวกินกันนะครับ คิดว่าจะพยายามหาอะไรที่มันเป็น local local กินกันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหาได้ไหม แต่พรุ่งนี้เราคุยกับไกด์แล้วไกด์เขาจะหาพวกเนื้อม้าเนื้ออูฐเนื้อต่างๆอะไรมาให้เรากินครับ เพราะเราบอกเขาว่าเราต้องการจะชิมมันครับ ตอนนี้ระหว่างทางของเรานะครับ ก็มีหิมะตกด้วยนะครับ โชคดีอะไรขนาดนี้ครับกับทริปนี้ครับ
ไม่เห็นอะ
เนี่ยครับหิมะตกเกาะหน้ากระจกรถเลยครับ
โอ้ยหิมะตกหิมะตกเกลียดไก่ย่าง
You know goulash? You know goulash?
ฮะ โอ้ย
Goulash?
Goulash, kind of Russian food.
I I I don't know. I think I can eat everything. So you can recommend
There's some steak, beef steak also.
beef steak? Yeah, yeah.
ไหวปะวะ
หกสิบกว่าบาทคุ้มอยู่นะ
Yeah. กินแบบเดียวกับไกด์เลยฮะ Yeah.
กินเผื่อเราด้วยนะ
ได้
เราจะเผื่อแผ่ทุกคนนะ
อันนี้ก็น่ากินนะ
อืม เออ
ผสมได้ไหม
ฮะ <laughs> เดี๋ยวเราของมิว ว้าว
แล้วมาแล้ว
ไม่เหรอ มีคนต้อนฝูงมันด้วยเหรอ ทำไมมันรีบวิ่งอ่ะ มันรู้ว่าคนรออยู่
โอ้ยใส่เฮเลมั่งก็ได้โถ
ตอนนี้เราจอดรถกันระหว่างทางครับอุ้ยไม่มี
ถ่ายรูปให้หน่อย
แกะเต็มเลย
ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
แกะตัวเล็กๆเต็มเลย
แกะไหม แกะอยู่ไหนอะชี้ชี้วิธีแกะชี้วิธีแกะสามสองหนึ่งอย่า
Very
เรามาทำอะไรกันที่เมืองนี้ครับ
มาคีอูดิค่ะนั่นนะคะกูดรอเราอยู่ข้างหน้าค่ะโคตรน่ารักเลยอะ
เฮ้ยเก่งว่ะ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งนะครับ เห็นแสงไหมครับ โอ้โห ยังเปรี้ยงปร้างขนาดนี้ครับ และแล้วเราก็
ถึงแล้วเหรอที่นี่เหรอ
ได้มาถึงที่พักของเราในค่ำคืนนี้แล้วนะ นี่คือเกอร์นะครับ เกอร์ที่เราจะนอนกันสำหรับค่ำคืนนี้
ขาวไปหมดเลย เออ
ว้าว ดิบดิบ ว้าว
Drifting.
Uh, yeah, this thing, yeah. Yeah, tonight I will.
Okay, here we are.
Okay. ตรงนี้คือเกอร์ของเรานะครับ
Hey, your scarf.
Oh yeah, oh sorry. Thank you. นี่ครับ เกอร์ของเราสำหรับค่ำคืนนี้ครับ เรากำลังจะเข้าไปแล้ว ว้าว
นอนไหนอ่ะ ไม่เอาไม่อยากนอนตรงประตู
Yeah.
Okay, tomorrow we will go that way.
That's where.
There's a waterfall in there. Orkhon waterfall.
Waterfall. Yeah.
Uh-huh. From here, maybe around two hundred kilometers, two hundred kilometers.
Yeah.
Two hundred
Uh-huh. And road is not like this. It's really bumpy. All bumpy road.
Yeah. สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
เอาเอาไม้กวาดออกไหมเอาไม้กวาดออกไหม
อ่ะไว้นั่นแหละ คลาสสิกดี มันเลอะเปล่าวะเนี่ย ดินอยู่ข้างล่างนี่
ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้กินกระป๋องนี่
ก็ตอนนี้ตรงนี้เป็นจุดพักรถครับ หลังจากที่เรากระเด้งกระดอนกระเด้งกระดอนกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ก็ยังไม่ถึง Orkhon Waterfall ก็เราจะพักรถกันที่นี่สักแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Orkhon Waterfall ครับ
เออสวยมาก
นี่เรามีรถ เราต้องลุยน้ำด้วยนะครับ อุ้ย สำหรับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปที่น้ำตกนะครับ ซึ่งเราจะต้องขี่ม้าไป Yeah. Say hi say hi
Hi.
Yeah. <laughs>
Hi อะไรนะ
Horse
พูดว่าอะไรนะภาษาเขาอะ
ฮะ
เขาพูดว่าอะไรนะฮัลโหล
ซัมบาโน
ไม่รู้
ซัมบาน
ซัมบานู
ู
Сайн байна уу?
ซัมบานูม้าผมสงบใช่ไหมเออม้าผมเป็นสาย slow life <laughs> เดินตามชาวบ้านเขาไม่ทันหรอกครั้งแรกกับการขี่ม้าครับ เป็นยังไงบ้างครับลง
กลัวครับ
<laughs> Me too
ต้องมีคนจอคนจูง
เอ้ยเดี๋ยวเขาไปทางนู้นแล้ว เดี๋ยวขอบังคับก่อน
เออสวัสดีครับเฮ้ยยังมันเคี้ยวอยู่เลยเนี่ยชอบกัดเนี่ยหืม
งับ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 ตอนนี้คือการตอนแกะเข้าเล้านะครับเเขากำลังเปิดที่เก็บแกะแล้วนะครับ อันนี้คือการลอกขนแกะนะครับ อืม like this ใช้คล้ายๆเหมือนสาเขาเรียกอะไรอะคลาดใช้คลาดในการขูดออกฮะว้าวนี่คือหางแกะที่ได้ออกมา
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สี่ของการท่องเที่ยวในมองโกเลียของเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าฮุสไท something like Hustai National Park เป็นเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะอุทยานแห่งชาติของเขา
อุทยานแห่งชาติของที่นี่
แล้วก็ในอุทยานแห่งชาติก็จะมีม้าม้าป่าอะค่ะ เป็นม้าที่อยู่ทำตามธรรมชาติไม่ใช่ม้าเลี้ยงตามที่เราเห็นทั่วไปในมองโกเลีย ก็ที่นี่สวยมากแบบมันจะเห็นแบบคล้ายๆว่า ก่อนหน้านี้เราไปเจอหิมะมาใช่ไหมอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือน real มองโกเลียมันแบบ ทุ่งหญ้ากว้างๆไกลสุดลูกหูลูกตาดูแห้งๆแต่จริงๆแล้วหนาวมากเลยค่ะ
อันนี้คือม้าป่านะครับ หินเต่าครับ
ครับ ก็ตอนนี้เรามาถึงบนรถไฟกันแล้วนะครับ ก็เฉียดฉิวกับเวลามาก
ตอนนี้
ตาเหลือกเลย
รถออกประมาณบ่ายสามยี่สิบสองครับ
เรามาถึงบ่ายสามสิบห้า
สามสิบห้านาที โคตรเหนื่อยครับ ตอนนี้ก็กำลัง
บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าใครมา Ulanbator แล้ว ต้องทำใจนะคะว่ารถมันติดต้องเผื่อเวลาเยอะ
งั้นก็เดี๋ยวพบกันเทปหน้านะครับ เป็นเทปต่อเนื่อง เราจะไปเทปที่รัสเซียกันครับ พบกันครับ